HSBC เตรียมนำทองคำมา Tokenize อยู่บน blockchain สำหรับนักลงทุนรายย่อย ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยล่าสุดก็มีข่าวว่าทาง HSBC สถาบันการเงินชั้นนำของโลก ได้ประกาศตัวว่าจะเป็นธนาคารแห่งแรกในฮ่องกงที่จะนำสินทรัพย์บนโลกแห่งความเป็นจริงอย่างทองคำมา Tokenize อยู่บนโลก blockchain โดยโทเค็นทองคำนี้นะครับ จะถูกสร้างขึ้นมาผ่านแพลตฟอร์ม HSBC Orin Digital Asset ของธนาคาร HSBC และมีการเปิดตัวให้นักลงทุนสามารถซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน HSBC Online Banking และ HSBC เอช เค Mobile Application ซึ่งธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่งทั่วโลกต่างต้องการนำสินทรัพย์ของโลกแห่งความเป็นจริง หรือว่า Real World Asset มา Tokenize หรือว่าทำให้กลายเป็นโทเค็นบนเครือข่าย blockchain เพื่อนำสินทรัพย์ต่างๆ มาปลดล็อกมูลค่า และเข้าถึงนักลงทุนรายย่อยได้มากขึ้น สำหรับทาง HSBC นะครับ ก็ได้มีการประกาศแผนการนำสินทรัพย์อย่างทองคำมา Tokenize ไว้ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนธุรกิจด้านสินทรัพย์ดิจิทัลของธนาคาร โดยมีความร่วมมือกับ Metaco บริษัทด้าน Custody Crypto สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ การเริ่มต้นของโทเค็นทองคำในฮ่องกงที่ออกโดย HSBC มีโอกาสที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการออกโทเค็นทองคำของอีกหลายธนาคารตามมา ปัจจัยนี้นะครับ มีผลต่อความผันผวนของราคาทองคำในระยะสั้น ให้นักลงทุนสามารถซื้อขายได้มากขึ้น ส่วนในระยะยาวนะครับ มีประโยชน์ต่อมูลค่าของทองคำที่เพิ่มขึ้น หากแตกต่างกันก็เพียงช่องทางการซื้อขายของนักลงทุนเท่านั้นและนอกจากการนำทองคำไป Tokenize นะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำสินทรัพย์อื่นๆ ไป Tokenize ด้วย สำหรับการนำทองมา Tokenize นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีเหรียญคริปโตเคอเรนซีอย่าง PAXGOLD หรือว่า PAXG นะครับ ที่เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ถูกหนุนด้วยทองคำที่มีการเปิดตัวโดย Paxos Standard หรือว่า PAXG โดยเป็นโทเค็นใน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ นะครับ ที่ทำงานอยู่บน Ethereum ซึ่งทางเหรียญ PAXGOLD นี้นะครับ หรือว่าเหรียญ PAXG สามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ในการแลกเปลี่ยนที่หลากหลาย รวมถึงเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่นักลงทุนสามารถลงทุนในทองคำได้ โดยเป้าหมายของ PAXGOLD นะครับ นั่นก็คือการทำให้ทองคำมีการซื้อขายมากขึ้น เนื่องจากตัวทองนะครับไม่สามารถแบ่งแยกหรือว่ามีความยืดหยุ่นในการขนส่งต่ำ ด้วยเหตุนี้นะครับทาง Paxos Standard จึงสร้างโทเค็นดิจิตอลที่มีการหนุนด้วยทองคำทั้งหมด ซึ่งมูลค่าของโทเค็น PAXGOLD นะครับหรือว่าเหรียญ PAXG เทียบเท่ากับทองคำหนึ่งออนซ์นะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง บาท ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเป็นข่าวของ Visa Token Service ในเอเชียแปซิฟิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการให้บริการทะลุ หนึ่งพัน ล้านรายแล้ว ซึ่งทาง Visa นะครับก็ได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ว่าบริการชำระเงินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้ให้บริการโทเค็นมากกว่า หนึ่งพัน ล้านรายการ และช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตลาดมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว โดย Visa Token Service หรือว่า วี เอส ที นะครับมีการเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างข้อมูลบัญชีธนาคารแบบดั้งเดิม กับบริการชำระเงินแบบดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือว่า Apple Pay โดยทาง วี เอส ที นะครับเข้ามาแทนที่หมายเลขบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตแบบเดิม สิบหก หลัก ที่ผู้บริโภคใช้ซื้อด้วยโทเค็นตัวเลขที่ปลอดภัย ซึ่งสิ่งนี้นะครับช่วยให้ผู้บริโภคสามารถแชร์ข้อมูลทางการเงินได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยรายละเอียดส่วนตัวหรือข้อมูลธนาคาร ซึ่ง Visa Token Service หรือว่า วี เอส ที นะครับทำงานบนเครือข่ายของ VisaNet ที่เป็นเครือข่ายกรรมสิทธิ์ของทางบริษัท ซึ่งสามารถจัดการข้อความธุรกรรมได้มากกว่า ห้าหมื่นหกพัน transaction per sec โดยความเร็วระดับนี้นะครับ น่าจะยังไม่ต้องพึ่ง Layer ทู Scaling Solution รวมถึงวิธีการชำระเงินในระบบโทเค็นนะครับ ก็มีประโยชน์มากในเรื่องของการชำระเงินระหว่างประเทศ และการเดินทางในต่างประเทศ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเงินสดหรือการโอนเงินผ่านธนาคารระหว่างสกุลเงิน ทางวีซ่านะครับยังได้ศึกษาว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักเดินทางในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกชอบการชำระเงินโดยไม่ใช้เงินสดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีการใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อการเดินทาง ถือว่าโซลูชันของทางวีซ่าเป็นการปูทางสู่การค้าในอนาคต ด้วยประสบการณ์ของผู้บริโภคในรูปแบบใหม่นะครับ รวมถึงมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น นอกเหนือจากบัตรวีซ่าและทางวีซ่านะครับยังรวบรวมพันธมิตรเข้าสู่ Ecosystem ในการชำระเงินแบบดิจิทัลทั้งหมดสำหรับช่วงนี้นะครับ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็มีกระแสหลายเรื่องแล้วก็ราคานะครับค่อนข้างสวิงอยู่พอสมควรสำหรับใครที่ต้องการลงทุนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin นะครับก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับค่อยเริ่มลงทุน
ถ้าใครอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าลักษณะแอปพลิเคชันที่ใช้กับเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ coin market cap dot com นะครับ โดยในนั้นนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับมากกว่าสองล้านสี่แสนเหรียญ รวมถึง Exchange ที่ใช้แลกเปลี่ยนสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับมากถึง เจ็ด ร้อยสามสิบหก Exchange อีกทั้งยังมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาย้อนหลัง รวมถึงข่าวสารต่างๆของแต่ละเหรียญนะครับ ให้ทุกคนได้ไปศึกษากัน นอกจากนี้นะครับยังมีเว็บไซต์ the app radar dot com นะครับที่มีข้อมูลว่าแอปพลิเคชันไหนนะครับหรือว่าเหรียญไหน เป็นที่นิยมหรือว่ามีการใช้งานจริงอยู่บ้างนะครับ และเว็บไซต์ที่บ่งบอกถึงกระแสต่างๆนะครับของเหรียญคริปโตเคอเรนซีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Luna Crush ที่บ่งบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ไหนนะครับกำลังเอ่ยถึงเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญอะไรอยู่บ้าง หรือว่า เหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญไหนนะครับเป็นที่น่าสนใจในขณะนั้น และอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เป็นกระแสในวงการคริปโตเคอเรนซีมานานนั่นก็คืออินฟลูเอนเซอร์อย่าง Plan B ที่จะคอยเรียบเรียงไทม์ไลน์ของราคา Bitcoin นะครับหรือว่า กระแสต่างๆเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับมาให้ทุกคนได้ศึกษากัน ส่วนกระดานเทรดเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีการเปลี่ยนมือหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในช่วงกระแสคริปโตกำลังบูมแบบนี้นะครับ จะมีกระดานไหนค้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าเซิร์ฟล่มตอนที่มีช่วงเทรดกันเยอะๆนะครับ และก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกระดานไหนนะครับ แอบเอาเหรียญของเราไปลงทุนที่อื่น เหมือน Zipmex หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าหากมีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ ทุกคนก็ลองไปเช็คข่าวดูนะครับว่ากลตประเทศไทยทำอะไรได้บ้าง
หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Tech Thailand อย่าลืมวันนี้